เฮ้เพื่อนต้องมาตัวเองนะ จะมาตัวก่อน ทุกคนโดนความหายแล้วปราบบังเกย ยิงทางไม่ได้เราตาย ช่วยด้วยเฮ้ย เฮ้ย อุกะอุกะอุกะออกไปที่คือดินแดนของข้า เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งฮะ เฮ้ยต่อซะเลยทำไมมันไม่เจ็บวะ เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาซ้ำไม่เปล่าไม่มาซ้ำครับเดี๋ยวพวกเราตายก่อนเนี่ย ไม่มีโอกาสให้ปล่อยอะ เรือโจมตี มันไม่มีทางให้เอาครับ อุกะอุกะพวกนายคือใครเฮ้ยวันที่ทำไม ไม่ขออยู่ที่นี่สักพักได้ไหมครับ ไม่น่าที่นี่เป็นของข้านี่คือเมืองของข้า เอ้ยเอาล่ะ งั้นถ้าอยากสู้คุณได้คุณให้ยาอยู่ใช่ไหมอุกะอุกะได้ อุกะอุกะเฮ้ยยิบคู่กับบังนี่ ไก่นี่ก็ขาดตังไง เออ อุกะอุกะไม่ผ่านดอก เฮ้ยผมกลับมาแล้ว เฮ้ยที่มันก็ย่างนี่ ถ้าเกิดยาชนะคือจะให้ยาเข้าเมืองใช่ไหมอุกะอุกะใช่ใช่ผ่านนะให้สู้ ใครเป็นคนแย่ง ไปมาโหอย่างนี้เนี่ย เอ้ย ยาฮู ขอรับสุขเอเซ็กตี้วันนี้ ยาตบาปกป้องพวกยาแต่บังกรใช่ไหมโอเคบังกรมาปลุกบ้านยานะอ๋อเหรอโอเค
เออโอเคไม่เป็นไรยายไหนโอเคเพื่อนวันนี้เออสบายดีไหมเออสบายดีสบายดีเพื่อนสบายดี
ยัน พรุ่งนี้จะมาช่วยกัน ปราบตะบังกรเข้าใจไหม ยาฮ
ยาฮู
ู